สวัสดีนะคะเพื่อนๆทักทายกันนะคะทักทายกันโอ้จะตี 11แล้วนะคะเพิ่งกลับจากขายของนะคะวันนี้ก็อยากจะเป็นกระต่ายน้อยนะคะกระต่ายน้อยช่วงค่ำคืนนะคะโอ้ลูกดิ๊กน่ารักนะคะอวยตัวเองนิดนึง น่ารักนะคะก็วันนี้นะคะเพิ่งกลับจากตลาดสดนะคะเอ้ยจากตลาดเปิดท้ายกินเวนะคะโดนัทก็ ว่างๆเนาะก็มีอารมณ์นิดนึงนะก็จะมาไลฟ์นะคะทักทายเพื่อนๆกันนะคะช่วงค่ำคืนนี้นะคะไม่ใช่อะไรหรอกนะจะอวยของนิดนึงได้เสื้อออกกำลังกายมาซื้อชุดออกกำลังกายมานะคะเพื่อนโชว์นิดนึงแอนแอนสวยไหมสวยไหมโอ้โหนี่ซื้อว่ากะว่าจะออกกำลังกายนะเพื่อนๆเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองนี่เริ่มจะมีน้ำหนักขึ้นนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองจะอ้วนขึ้นนะบอกตรงว่าอ้วนขึ้นนะคะแต่ว่าเรื่องผิวนะคะโดนัทบอกเลยว่าเรื่องผิวโดนัทกินขาดนะคะช่วงนี้คือผิวดีมากแล้วรู้สึกว่าตัวเองขาวออร่าขึ้นนะคะผิวเนียนนะคะในร่มผ้าก็เนียนนะคะโอ้บอกเลยนะคะ เพราะว่าโดนัททานตัวนี้นะคะเพื่อนกลูต้าไทโอนนะคะผสมคอลลาเจนนะตัวนี้เลยนะเพื่อนๆนะสนใจก็ทักทายกันมาเลยนะเดี๋ยวค่อยมาเมาส์มอยต่อนะเอาตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะ อ้าวนี่ก็คือว่าเพิ่งได้ชุดออกกำลังกายมานะนี่ได้สีชมพูน่ารักนะคะหวานแหววสวัสดีนะคะน้องแหม่มนะคะสวัสดีค่ะใช่ค่ะ ก็มีอารมณ์นิดนึงนะคะจะมาโชว์ชุดออกกำลังกายซื้อมา5ตัวนะคะแล้วก็นี่แจกน้องเขาเป็น1ตัวนะคะนี่ให้น้องเขาไปใส่1ตัวแล้วก็ เพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจนี่นะคะเพื่อนๆค่ะสวยนะคะนี่เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะก็ง่ายๆเลยนะคือเหลือก็ประมาณเดี๋ยวดูสีก่อนมีสีดำไอ้สวย สวยมากสวยจริงนะเนื้อผ้าดีมากเลยนี่ด้วยสีเขียวโอ้ย น่าใส่ออกกำลังกายนะคะเราต้องใส่ชุดแบบนี้นะคะเพื่อที่ว่า คือกดดันร่างตัวเองนะคะให้ร่างตัวเองมันสวย perfect นะคะใส่ชุดออกมามันก็สวยนี่สีเขียวนะนี่สีเขียวอ่อนนะคะมันสวยนะตัวของจริงมันสวยนะสวยกว่าในไลฟ์นะคะ ก็นี่สีเทานะเพื่อนขานี่สีเทา นี่ก็สวยนะคะสีเสื้อออกกำลังกายนะคะแล้วก็เราออกกำลังกายนะ นี่เพื่อนๆท่านใดนะคะอยากเป็นเจ้าของก็ง่ายๆมากเลยนะคะซื้อโกโปรซื้อโกโปรนี่ซื้อโกโปรตัวนี้1กระปุกนะคะราคาก็ให้ไปเลยนะคะ590 บาทเดี๋ยวเราจะแถมชุดออกกำลังกายนะคะนี่สำหรับสายออกกำลังกายนะคะวันก่อนสายผิวขาวนะผิวขาวเราก็เลยมาแจกในไลฟ์นะ ก็คือแจกกูต้านะสายผิวขาวนะก็ให้กูต้าไปเนาะ เหลือไม่เยอะแล้วนะ นี่แล้วก็นี่สายออกกำลังกายนะคนที่เขาออกกำลังกายนะผิวเขาก็เขาคิดว่าฉันก็ผิวดีอยู่แล้วผิวขาวเลยฉันไม่อยากได้นะกูต้าแต่โดนัทอยากได้นะคะเพราะว่าโดนัทเป็นคนผิวคล้ำโดนัทก็ทานแล้วนะคะทานแล้วมันเห็นผลเร็วมากนะเดี๋ยวโดนัทจะอัดสัก4เม็ดนะคะออกเจนะเช้า2นะคะแล้วก็ก่อนนอนอีก2นะคะเพื่อให้ผิวมัน กระจ่างสว่างกระจ่างใสมากกว่านี้นะเอามาเข้าเรื่องตรงนี้ดีกว่านะคะก็ซื้อ GoPro นะคะนี่โดนัทก็ให้เพื่อนๆไปเลยนะคะใครท่านใดนะที่ซื้อ GoPro ก็แถมเสื้อออกกำลังกายนะเพื่อนเนื้อผ้าดีมากไม่ใช่ขี้ลงขี้ร้ายนะโดนัทไม่ให้ของขี้ลงขี้ร้ายใครนะคะนี่ขี้ลงขี้ร้ายคือไม่โอเคนะเราให้ของคนอื่นเขานะเพื่อนๆเราต้องให้ของดีนะอย่าให้ของไม่ดีเข้าไปหนึ่งพอเขาได้มาเขาก็แบบจากที่เขารู้สึกปลื้มเราใช่ไหมพี่เขาให้ของมาเขาบอกเขาจะให้เสื้อเรามา1ตัวเนาะแถม1ตัวเนี่ยเพื่อนตัวละ100ไหมก็ไม่รู้นะคะที่ ตามท้องตลาดทั่วไปบางที่โดนัทก็เห็นเขาขาย199บางที่ก็100โดนัทก็ไม่แน่ใจนะคะนี่โดนัทซื้อมานะคะ5ตัวนะคะโดนัทเอามาแจกลูกค้าโดนัทนะคะนี่ยืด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 นะมันรัดนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ของยางยืดนะไม่ใช่นะคะแล้วก็ไอตัวเนี้ยโดนัทก็ซื้อมายังไม่ได้ใส่ก็แจกเพื่อนๆไปด้วยนะคะสายเซ็กซี่นะคะใครอยากได้นะคะก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ซื้อ GoPro นี้นะคะในราคา590นะเพื่อนก็โดนัทก็จะแถมชุดออกกำลังกายเสื้อออกกำลังกายนะคะไปให้เพื่อนๆกันเลยนะคะตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะโดนัทเปิดดูนะคะชอบสีชมพูมากเลยค่ะเพื่อนๆอ้ายไม่น่าจะให้เลยนะสีชมพูแต่ไม่เป็นไรนะคะพูดไปแล้วคุณเราต้องเป็นคำพูดนะคะเป็นคำพูดพูดอะไรต้องเป็นคำนั้นว่าจะให้นะคะสีนี้น้องเขาจองไว้แล้วนะคะสีชมพูดูแล้วก็ไม่เป็นไรก็ให้พอเปิดมาดูตกกระจายอุ้ยเหมาะกับฉันมากเลยนะสีชมพูฉันใส่คงจะสวยวิ้งเลยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็แบ่งๆกันสวยนะคะ วันนี้ค่ะก็มี 4-5 ตัวนี้นะคะ5ตัวนะคะตัวเท่านั้นนะคะเพื่อนๆสายออกกำลังกายนะคะอยากได้ก็ทักมาเลยนะคะทักมาเลยนะคะ590ได้เสื้อออกกำลังกายไป1ตัวนะคะ ตัวนี้ดีอย่างไรนะคะเพื่อนๆโดนัทบอกเลยตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพนะโดนัทก็แนะนำนะตัวนี้คือเขาจะช่วยเรื่องสุขภาพนะก็คือจะทำให้เรานะคะคือเหมือนแบบเราทำงานหนักเหมือนโดนัทนี่ทำงานหนักนะคะนอนดึกนะคะก็ตื่นเช้าไปทำงานนะคะแล้วก็โดนัทก็รู้สึกเพลียมากนะคะเวลาเราเพลียเหมือนกับเราเวลาเราจะไปทำงานเราก็รู้สึกไม่มีแรงเนาะเราก็ทานตัวโกลโปรตัวนี้เข้าไปนะคะตื่นเช้ามาเราก็จะทาน2เม็ดนะคะเพื่อให้เรามีแรงในการออกกำลังกายโดนัทก็แนะนำนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะก็ทานได้นะคะตัวนี้นะคะ คนที่ใช้แรงงานเยอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่กระปี้กระเป๋ารู้สึกว่าแก่ก่อนวัยอะไรเงี้ยเดินเหินอะไรเงี้ยเดินนะคะเดินแบบไม่ค่อยจะมีแรงนะเพื่อนๆแบบเดินแบบคือแบบเดินแบบไม่สมอายุบางคนก็อายุน้อยนะคะแต่ว่าเดินแบบเราไม่มีเรี่ยวแรงนะคะคือเราก็ขาดโปรตีนนะคะเพื่อนๆอย่าคิดว่าเราทานเนื้อสัตว์เราจะได้โปรตีนครบนะคะนี่ก็เป็นโปรตีนจากพืชนะคะจากถั่ว4ชนิดถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วขาวถั่วดำนะคะพูดเร็วนะคะเป็นคนพูดเร็วนะคะเอกลักษณ์เป็นคนพูดเร็วนะคะไม่ต้องมาพูดว่าไอ้เธอพูดช้านะฉันพูดเร็วเอกลักษณ์ของฉันคือพูดเร็วนะบอกเลยนะคะตัวตนเป็นคนพูดเร็วนะคะวันนี้นะคะก็มีถั่วแดงถั่วเขียวถั่วดำถั่วขาวนะคะถั่วขาวก็บล็อกเหมือนเดิมเลยที่บอกนะบล็อกไขมันนะคะบล็อกแป้งไม่ให้มันเป็นไขมันนะคะเขาก็ช่วยบล็อกเรานะคะแล้วก็ทำให้เรามีเรี่ยวแรงนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีแฟนขับรถนะคะยามค่ำคืนนะคะเหมือนขับ10 ล้ออะไรอย่างนี้นะคะก็ซื้อให้แฟนทานนะคะเพราะว่าแฟนคือหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมคะถ้าขาดเขาสักคนหนึ่งเราก็แย่นะคะถ้าเกิดเขาแบบไม่มีแรงที่จะทำงานนะคะ สำหรับผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านใช่ไหมคะเราถ้าหัวหน้าครอบครัวไม่มีแรงทำงานใช่ไหมคะเราก็คือค่าใช้จ่ายเรารายได้เราก็หมดนะคะเพราะเราเป็นแม่บ้านใช่ไหมคะ เราก็ควรซื้อให้สามีทานนะคะสำหรับคนที่ใช้แรงงานเยอะโดนัทรับประกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอัดไปให้แฟนทานเลยนะคะ3แคปเลยนะคะตื่นมา3แคปออกไปขับรถขับกระปี้กระเป๋าเลยนะคะกลับมานะคะเพื่อนๆก็แค่รอนะคะว่าให้สามีนะคะเอาเงินมาให้แค่นั้นพอนะคะเพียงแค่ซื้อโปรตีนให้แฟนทาน590และที่สำคัญตัวนี้ก็มีกรดอะมิโน18ชนิดนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะเพื่อนๆตัวนี้นะคะมันมีสาร มันมีตัวคือ growth hormone นะมันสามารถหลั่ง growth hormone ได้นะคะเพื่อนๆดูนะบอกตรงเลยตัวนี้จะทำให้เราเป็นสาวอีกครั้งนะจะทำให้เราแบบจู้ๆนะดึกๆแล้วคงจะไม่มีใครจะทำให้เรานะคะแบบว่าคือมีคือ <laughs> ไม่พูดก็ไม่ได้นะคือจริงๆนี่คือเรื่องนี้จริงๆนะคะก็ถามมาทุกคนแล้วนะคะที่เขาทานตัวนี้นะคือตัวนี้จะช่วยในเรื่องทำให้เรามีน้ำหล่อลื่นนะเพื่อนๆเอานี่พูดกันแบบตรงๆทำให้เรามีน้ำหล่อลื่นแล้วก็มีน้ำในการที่ว่าเราจะมีอะไรกับแฟนเรานะนี่ไม่ได้ทะลึ่งนะมันคือความรู้นะบางท่านนะคะก็มานั่งเครียดทำท่าให้ดูด้วยปวดหัวโอ้ยฉัน แฟน อยากจะมีอะไรกับแฟนหน่อยนะแต่ว่ามันมีไม่ได้เพราะว่าเราอ่ะไม่มีน้ำใช่ไหมคะแล้วเราเจ็บช่องคลอดใช่ไหมเราเจ็บผู้หญิงเรานะนี่เราพูดกันสนทนากันนะยามค่ำคืนนะคะผู้ชายก็คงนอนหมดแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เราก็อยากมีอะไรกับแฟนนะแต่พอมีทุกครั้งมันจะเจ็บใช่ไหมเพื่อนเพราะว่าเราไม่มีน้ำหล่อลื่นตัวนี้นะคะโกโปรตัวนี้ช่วยได้นะคะเชื่อโดนัทนะคะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสของเพื่อนโดนัทนะคะแล้วก็คนรู้จักนะคะที่ว่าคือเป็นผู้หญิงด้วยกันเราพูดนะคะเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่า มันดีไหมเพื่อนๆทุกคนนะบอกว่าตัวนี้ดีมากเลยนะคะสำหรับผู้หญิงที่แบบ ไม่มีอารมณ์ทางเพศนะแล้วก็ไม่มีน้ำหล่อลื่นนะคะโกโปรเราจัดไปเลยนะคะเพื่อนตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะคะแต่ทำให้เรามีน้ำหล่อลื่นและเราทำให้เรามีอารมณ์ทางเพศเพิ่มขึ้นและที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะแต่อารมณ์ทางเพศนะคะผู้หญิงคนแก่นะคะผู้หญิงสูงวัยนะคะคนมีอายุนะคะก็ถ้ามีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะก็คือว่าเซลล์ในร่างกายของเขาก็คือแบบว่ามันเสื่อมสภาพไปแล้วนะคะเราอย่ามองข้ามตัวนี้ไปนะคะก็โกโปนะคะช่วยนะคะนี่ถ้าทานคู่กับเอนไซม์นะคะตัวเอนไซม์ก็จะช่วยเสริมสร้างเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรานะคะที่มันเสื่อมสภาพนะคะทำให้เขาฟื้นตื่นตัวขึ้นมาอีกครั้งนะคะฟื้นตื่นตัวก็คือว่า ระบบ นวัตกรรมของเรานะคะไฮโดรไลซีสนะคะเขาสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะคะพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะคะระบบไฮโดรไลซีสนี้มีแค่ ที่บริษัท PGP ที่เดียวเท่านั้นเลยนะคะระบบไฮโดรไลซีสนะคะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ทันทีเลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆบางคนก็โอ้สงสัยว่าเอ๊ะเขาบอกว่าทานถั่วขาวแล้วจะทำให้เราเป็นมะเร็งใช่ไหมคะถั่วเหลืองไม่ใช่ถั่วขาวทำให้เราเป็นมะเร็งตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะเขาสกัดส่วนที่แบบ ส่วนที่ไม่ดีส่วนที่เป็นอันตรายต่อร่างกายด้วยระบบไฮโดรไลซิสนะคะเขาก็สกัดนะคะเอาส่วนที่ไม่ดีออกไปนะคะเพื่อนๆเอาส่วนที่ดีเก็บเข้ามาไว้ให้เรานะคะให้เรากินเข้าไปนะคะแล้วก็มันก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเรานะก็จะทำให้เรานะคะร่างกายสดชื่นแข็งแรงอีกครั้งนะคะและที่สำคัญโดนัทอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆอย่าดื้อนะคะเวลาโดนัทบอกว่าให้ทานนะคะเพื่อนๆก็ต้องทานนะคะทานกี่เม็ดทานเวลาไหนนะคะเพื่อนๆบางคนซื้อไปแล้วนะคะโดนัทเสียดายของนะคะ ราคามันนะคะก็เราจับต้องได้นะเราสามารถทานต่อเนื่องได้นะคะโดนัทเคยทานมาก็ยี่ห้ออื่นก็มีเหมือนกันนะโดนัททานแล้วมันก็ไม่ตอบโจทย์และอีกอย่างหนึ่งนะราคามันแพงนะเพื่อนๆโดนัทก็ไม่สามารถที่จะซื้อดูแลตัวเองต่อเนื่องได้นะคะโดนัทก็เลยหันมาที่เครือ PGP มันตอบโจทย์จริงๆตอบโจทย์ด้านสุขภาพนะคะส่วนมากลูกค้าโดนัทนะบอกตรงเลยจะเป็นสายคือแบบไม่สบายป่วยนะบอกตรงไม่ใช่สายออกกำลังกายนะแต่โดนัทก็คือ ชอบออกกำลังกายแต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่ส่วนมากลูกค้าของโดนัทจะเป็นพวกผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่วัยสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยโดนัทชอบคุยกับคนมีอายุนะคะ ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็นั่งฟังเขาเวลาเขาแบบเขาบอกเขาเมื่อยเขาเจ็บข้อเจ็บเข่าแล้วเขามือเขาสั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาหงุดหงิดฉุนเฉียวแล้วก็ส่วนมากนะคะคนสูงวัยนะคะจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะข้อเข่านะคะกระดูกข้อเข่านะก็แกลกก็แกลกนะคะคือจัดโปรตีนแล้วก็ทานคอลลาเจนแล้วก็เอนไซม์เข้าไปนะคะคอลลาเจนมันก็จะช่วยนะคะเสริมเนื้อเยื่อของเราตรงข้อเข่าของเรานะคะให้สมานติดกันนะคะถ้าทานคู่กับแคนแม็กก็โอเคนะสำหรับเคสที่เป็นเยอะๆแล้วนะคะแต่สำหรับผู้หญิงเรานะที่ต้องการความสวยนะต้องการความสาวนะคะก็ทานคอลลาเจนไปนะคะไปเสริมสร้างอิลาสตินให้กับตัวเองนะคะคอลลาเจนมันนะคะเราสามารถสร้างเองได้แต่พอนานๆไปนะเพื่อนๆมันก็เสื่อมนะคะมันก็หมดกว่ามันจะสร้างเองได้นะคะเพราะว่าเราอายุมากแล้วนะคะเราต้องมีตัวช่วยดีๆนะคะคือ ที่สำคัญจริงๆเพื่อนๆต้องทานอาหารเสริมนะคะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆนะคะทานอาหารเสริมตัวไหนอยู่นะโดนะพูดแบบเป็นกลางนะทานอาหารเสริมตัวไหนอยู่ที่มันถูกนะคะที่มันถูกเพื่อนๆสามารถทานต่อเนื่องได้นะคะโดนัทแนะนำเลยนะคะแนะนำเพื่อนๆว่าให้ทานอาหารเสริมนะคะอาหารเสริมจะทำให้เราไม่แก่นะเพื่อนๆจะทำให้เราเป็นสาวและจะทำให้เราสุขภาพดีและจะทำให้เรามีแรงนะเพื่อนๆเพื่อนเชื่อโดนัทนะเพราะโดนัททานแล้วนะเพราะว่าโดนัทก่อนหน้านี้โดนัทรู้สึกอิดโรยในร่างกายมากเลยคือไม่มีแรงเลยคือเหนื่อยมากเหนื่อยล้ามากกับการที่แบบใช้ชีวิตประจำวันนะคะสวัสดีนะคะ ฟาริดาไก่แซ่บนะคะน้องเปิ้ลนะคะน้องเปิ้ลนะคะน้องเปิ้ลของเรานะคะสวัสดีอาจารย์นะคะอาจารย์พันเอกอรุณนะคะอาจารย์ของโดนัทนะคะก็สวัสดีคุณสุคนธานะคะแล้วก็สวัสดีน้องทิติการนะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะไลฟ์นี้ก็มานะคะมาดึกดื่นนะคะก็กลับจากขายของก็อยากจะไลฟ์นะแนะนำนะให้ทานนะคะแล้วก็ แนะนำให้ทานกันทุกคนเลยนะแล้วก็ตัวโคเอนไซม์ก็สุดยอดเลยนะ ค่อยพูดอีกแล้วกันนะคะคือกินมาหมดแล้วนะรักษาแม่ตัวเองมาแล้วไอ้ที่สำคัญคือมันตอบโจทย์เรื่องแม่ของเรานะใครบ้างคะไม่รักพ่อรักแม่ตัวเองโดนัทยังนึกเสียดายนะพ่อโดนัทเสียไปแล้วโดนัทไปเจอ PGP ช้าไปนะถ้าโดนัทเจอ PGP เร็วกว่านี้นะพ่อโดนัทก็คงไม่เสียนะคะคือตอนนั้นก็ซื้อหลายอย่างมากแล้วเนาะที่จะให้พ่อทานนะแต่มันไม่ตอบโจทย์แล้วพ่อก็เป็นไตนะไตเบาหวานความดันนะคะเพียบมาพร้อมกับบลึ้มเลยนะคะคือแบบ ไปแต่หาหมอนะแล้วก็พาไปคลินิกนะพาไปตลอดเลยก็ถึงขั้นล้างไตนะถ้าโดนัทเจอ PGP นะป่านนี้นะคะพ่อโดนัทก็ยังคงมีชีวิตอยู่นะคะก็เที่ยวโทรตามโดนัททุกคืนทุกวันเลยลูกอยู่ไหนแล้วลูกอยู่ไหนแล้วโดนัทก็อยู่นี่พ่อโตแล้วนะโทรตามอีกแล้วก็มันนึกย้อนหลังนะว่า พ่อโทรตามเรานะอันนี้มาอีกนิดนึงพ่อมาโทรตามเราแสดงว่าพ่อคิดถึงเราพ่อรักเรานะคะแล้วทุกวันนี้นะเสียงตามสายไม่มีแล้วค่ะนั่งมองโทรศัพท์พ่อเราไม่ได้โทรมาเราก็นั่งคิดเมื่อก่อนพ่อเราโทรตามเราตลอดเลยนะนี่ฝากไว้นะเพื่อนๆถ้ามีพ่อแม่นะคะดูแลท่านนะคะดูแลท่านให้ดีนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะเราก็อย่ามาเอาเป็นอารมณ์นะเมื่อวันใดที่เราไม่มีเขาแล้วเราจะนึกเสียใจนะคะแต่โดนัทนะคะพ่อโดนัทก็ขอไว้ก่อนที่จะเสียแล้วบอกว่าถ้าพ่อ เป็นอะไรไปห้ามร้องนะแล้วก็ห้ามคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยโดนัทก็ทำตามเจตนารมณ์พ่อนะโดนัทก็ตอนพ่อเสียโดนัทก็ไม่ได้ร้องไห้นะทั้งในใจมันจุกเต็มอกเลยนะคะแต่นึกว่าพ่อบอกว่าอย่าร้องนะลูกอย่าร้องโดนัทก็ไม่อยากให้ร้องก็ไม่ได้ร้องนะคะไม่ร้องไม่อยากให้พ่อเสียใจนะคะโดนัทก็ไม่เคยคิดถึงพ่อนะคะ คิดถึงเลยค่ะแต่ว่าถ้าเราคิดถึงเราจะดึงดูดนะคะดึงดูดมาแล้วเราก็จะฝันถึงพอฝันถึงเราก็มานั่งคิดมากเราก็ต้องมานั่งร้องไห้อีกใช่ไหมเอาเป็นว่าเราก็ให้พ่อไปสบายเราก็ทำบุญในช่วงกฐินนี่โดนัทก็ทำบุญกรวดน้ำนะอุทิศบุญให้กับพ่อโดนัทเพื่อนๆทุกคนทำนะคะอุทิศบุญให้เขานะในช่วงเทศกาลนะคะกฐินนี่บุญแรงนะเพื่อนๆขออะไรนะขอได้เลยนะคะเพื่อนขอเลยนะคะเพราะบุญกฐินนี่เป็นบุญแรงมากเลยอธิษฐานจิตให้ดีนะคะว่าขออะไร ด้วยบุญนี้นะคะก็โดนัทก็แนะนำอีกอย่างนะคะโดนัทไม่ใช่สายรู้มากนะโดนัทสายรู้แก่ใจนะคิดเองเองทำเองนะคะโดนัทก็อยู่กับพระเจ้าอยู่ทำงานเกี่ยวกับเนี่ย พระพุทธศาสนาของโดนัทเนี่ยก็โดนัทก็เป็นบรรณารักษ์อยู่นะคะที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะก็จะมีพระนิสิตนะเพื่อนนิสิตนะคะ คุกคีอยู่กับพระนะคะ ก็ฝึกจิตฝึกใจเราไปด้วยนะคะก็น่าโดนัทก็คิดนะว่าทำบุญกฐินใช่ไหมกฐินเราก็ต้องถวายผ้าไตรใช่ไหมเราก็ต้องอธิษฐานโดนัทคิดนะเพื่อนๆเดี๋ยวหาว่าโดนัทพูดผิดหลักอะไรอย่างเงี้ยนะนี่โดนัทความคิดส่วนตัวของนะเราก็คิดว่าเราต้องถวายผ้าไตรใช่ไหมคะเราก็เอาผ้าไตรมานะโดนัทจะเอาผ้าไตรมานะคะไปกับทุกกฐินนะโดนัทก็จะทำบุญรวดเดียวเลยนะทำบุญที่กองอำนวยการนะคะเพราะว่าทุกๆพุ่มอยู่แล้วเราก็คิดนะคะเมื่อก่อนยังไม่รู้เรื่องทุกๆพุ่มนะเขาก็ต้องถวายวัดอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็อธิษฐานนะคะอธิษฐานกับ ผ้าไตรนะคะก็อธิษฐานแล้วยกขึ้นเหนือหัวนะคะบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้มาทำกฐินนี้ขอนำส่งให้กับเทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้าแล้วก็อุทิศบุญให้กับปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราพ่อแม่พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะคะเมื่อท่านได้รับแล้วนะคะก็ส่งผลบุญนี้มาให้เราทำมาหากินค้าขึ้นนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆชีวิตครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะธรรมะรอบดึกนะเพื่อนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะก็เนี่ยค่ะสไตล์ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะคนเราต้องมีธรรมะด้วยนะคะศีลเสมอแล้วเจอกันนะคะเราอาจจะได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะคนไม่ดีนะคะกฐินก็พาไปนะคะเราฝากไว้กับกฐินแล้วนะคะให้กฐินพาสิ่งไม่ดีไปนะนำสิ่งดีๆมาให้กับเรานะ ไรนี้นะคะธรรมะธรรมโมธรรมังนะคะก็สาธุกันนะคะพรุ่งนี้ แล้วก็ช่วงเทศกาลกินเจอีกโอ้โหช่วงนี้บุญเยอะมากเลยเพื่อนๆทำกันนะคะทำช่วงนี้ ไปเลยนะคะเพราะมันแค่เดือนเดียวเองนะคะกินเจก็อธิษฐานจิตนะคะแผ่บุญกุศลให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะนี่มันจะขายโกโปรนะไม่ใช่นะคะคือโดนัทก็บอกนะคือว่าเราก็อุทิศนะคะให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราได้ ไปทานเขานะคะถ้าเราไม่ได้ทานเขาบางคนเขาก็ติดนะคะไม่ได้ทานก็ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ ก็บาปนะแต่คิดอีกทีนึงสายธรรมะธรรมโมนะคะสายปกติเราก็อย่าไปพูดเกี่ยวเขาเพราะว่าคนเราความคิดไม่เหมือนกัน โดนัทก็คิดนะเราก็ทานเนื้อสัตว์นะเราก็อุทิศบุญให้กับเขาดีกว่าในช่วงเทศกาลกินเจแค่10วันสวัสดีน้องทิติการนะคะแค่10วันเองนะคะเอ้ยทิติพัฒน์สวัสดีน้องพินนะคะน้องพิมพ์นะคะน้องพิมพ์นะคะน้องพิมพ์นะคะสวัสดีนะคะรอบดึกนะคะเราก็อุทิศบุญให้กับเขาไปนะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะที่ข้าพเจ้าได้กินไปโดยที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจขอให้ท่านมารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กินเจในวันนี้แล้วก็ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่สดชื่นสดใสหน้าตาผ่องใสนะคะใครเห็นใครก็รักใครก็ชอบนะคะสวัสดีคุณบัวแก้วนะคะสีสังนะคะเอากลับมานะคะธรรมะเสร็จแล้วนะคะบอกบุญกันเสร็จแล้วนะคะก็มาที่เดิมนะก็โกโปรตัวเดิมนะโกโปรวันนี้ขอพูดโกโปรก่อนนะแต่จริงๆตัวอื่นก็เยอะนะคนไข้เยอะนะโดนัทคนไข้เยอะนั้นสายผู้สูงวัยทั้งนั้นเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะสำหรับสุขภาพนะคะก็แนะนำเลยนะคะให้ทานตัวนี้สายสุขภาพไม่มีแรงนะคะไม่มีแรงไม่มีเรี่ยวมีแรงอารมณ์ฉุนเฉียวขี้เวียงขี้วีนขี้เวียงนะคะวัยหมดประจำเดือนอะไรอย่างนี้ก็โดนัทก็แนะนำเลยนะคะสวัสดีพี่ เชพิสิทธิ์นะคะนี่รุ่นพี่เก่านะคะที่เรียนมจรนะคะ รุ่นพี่คณะ สังคมศาสตร์นะจำไม่ได้น่าใช่นั่นแหละสังคม นั่นแหละประมาณนั้นเลยพอโดนัทพูดแล้วก็เบลอลืมเลยนะแต่โดนัทก็ยังจำได้นะคะพี่พิสิทธิ์นะคะแล้วก็สวัสดีนะคะพี่บัวแก้วนะคะก็นะคะสายที่ว่าไม่ทำการบ้านอะไรนะคะไม่ทำการบ้านบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งสามีแล้วก็ทั้ง ภรรยาไม่ทำการบ้านบ้างเลยก็เอาตัวนี้ไปกันได้นะมันจะช่วยทำการบ้านได้นะบอกตรงเลยนะแล้วก็สายออกกำลังกายสายออกกำลังกายมั่งมาทีนี้นะสายออกกำลังกายก็บอกแล้วนะแถมนะซื้อ1กระปุก590นะก็แถมเสื้อนะเสื้อนี้ไม่ใช่ขี้ลงขี้ลายโดนัทบอกแล้วนะคะของดีมีคุณภาพนะคะมี5ตัวนะคะนี่ตัวนี้นะ นี่ เร็วๆเลยในไลฟ์นี้นะคะ inbox เข้ามาเลย inbox เข้ามาเลยแล้วก็กะว่าจะซื้อในสายนี้แหละ นี่ สีสวยสันเลยสำหรับสายออกกำลังกายให้ไปเลยนะคะตัวนี้นะคะช่วย block burn นะคะเรากินก่อนออกกำลังกายนะทานคู่กับโครเมียมอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยทานคู่กับโครเมียมนะเหงื่อมันจะออกเยอะมากเลยก่อนจะไปออกกำลังกายทานโกโปนะ3เม็ดนะแล้วก็โครเมียม1เม็ดนะเพื่อนๆขาอุ้ยเพื่อนๆจะมีแรงนะดีดมากเลยดีดมากเลยไม่ใช่ยาบ้านะคะนี่แต่มันเป็นตัวที่ให้พลังงานกับเรานะคะตัวโกโปนี่เขาจะทำให้เรามีแรงมากเลยแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้เป็นชั่วโมงนะเพื่อนๆบางทีนะคะเราออกกำลังกายเราก็เหนื่อยแล้วแค่5นาทีเหนื่อยแล้วขี้เกียจไม่อยากออกแต่เพื่อนๆจัดโกโปกับโครเมียมไปนะคะเพื่อนๆจะมีแรงออกกำลังกายคืออุ้ยงึดมากเลยอุ้ย5นาทีจิบจอย10นาทีอุ้ยจิบจอยครึ่งชั่วโมงโอ้ยจิบจอยชั่วโมงหนึ่งโอเคจบค่ะครบนะคะ แล้วก็ตัวโครเมียมนะตัวโครเมียมเขานะคะก็จะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายเรานะเขาจะเป็นเตาเผานะก็ช่วยเผาให้เหงื่อออกมาเหงื่อออกมาเหงื่อออกเยอะๆเหงื่อออกเยอะๆเลยแล้วไขมันเราก็จะหมดไปนะไขมันเราก็จะหมดนะคะมันไม่ใช่ออกแค่วันเดียวนะไม่ใช่ออกแค่วันเดียวนะแล้วไม่ควบคุมอาหารด้วยนะไม่ใช่ออกวันเดียวแล้วพอออกเสร็จก็ไปกินข้าวขาหมูอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆก็ค่อยหัดนะคะค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะเดี๋ยวมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติว่าของมันเคียของหวานเคียนะมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะแต่ว่าแนะนำเลยว่าให้ออกกำลังกายนะออกกำลังกายร่วมด้วยไม่มีหรอกค่ะเพื่อนๆค่ะทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ทานแล้วนะที่บอกว่าผอมนะผอมจริงนะเพื่อนๆเขาอาจจะผอมจริงก็ได้นะคะแต่ว่า ผอมแบบหน้าตาโทรมเพื่อนๆผอมแบบไม่สวยผมแบบแก่ผมแบบผิวดำผิวคล้ำโดนัทเจอมาแล้วนะตอนที่โดนัทบ้าออกกำลังกายมากเลยผอมลงจริงเพื่อนคอยาวคอยาวนะคอยาวแล้วก็ผิวดำก้านแล้วก็นั่งมองตัวเองเฮ้ยทำไมกูเหี่ยวจังวะเฮ้ยทำไมกูดำจังวะแต่กูผอมลงนึกในใจภาษาบ้านๆเลยเนาะกูเนาะก็แบบทำไมวะก็มันผอมลงนะมันมีเอวมันก็มีก้นเนาะแล้วก็ออกกำลังกายก็โอเคแต่ทำไมเนื้อข้างๆนี่มันย้อยข้างๆข้างๆข้างๆขานั้น มันย้อยเพื่อนๆขาแล้วก็ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้คือแบบเห็นชัดมากเลยย้อยออกมาอย่างนี้เลยเพื่อนๆเมื่อก่อนไม่รู้ย้อยมาอย่างนี้เลย ย้อยแล้วก็หน้าอกก็เหี่ยวเมื่อเหี่ยวถอดลูกทรงทีละ ตกใจว่าอุ้ยอะไรวะนึกว่าถุงชาเย็นนะเพื่อนคือมันไม่ใช่นะเพื่อนก็พอมาทานตัวโกโปรนะบอกตรงเลยว่า เขาจะช่วยกระชับกล้ามเนื้อเราไงคือให้เราแข็งแรงนะคะเพื่อนเราออกกำลังกายด้วยเพื่อนย้ำว่าให้ออกกำลังกายร่วมด้วยนะจะหุ่น perfect มากเลยเขาจะทำให้เรานะคะแบบแข็งแรงเราก็จะแน่นนะเพื่อนแน่นพอใครมาตีเราก่อนหน้านั้นที่โดนัทผอมนะบอกเลยนะเพื่อนมาถูกเฮ้ยมึงทำไมเหลวจัง มองหน้า ลิงวะกูรู้สึกว่าตัวเองสวยแล้วนะแล้วก็ผอมแล้วด้วยแล้วเพื่อนก็บอกเฮ้ยผอมเนาะแต่ทำไม เนื้อเหลวจังนึกในใจ แล้วก็เวลาพอใครจะถูกก็อยู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆผอมนะใช่ใช่ผอมแต่ไม่อยากให้เพื่อนถูกไงไม่อยากให้เพื่อนถูกมึงเนื้อเหลวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือมันจับแล้วมันแน่นเนี่ยตอนนี้รู้สึกอ้วนขึ้นแต่เดี๋ยวหลังออกเจนี่รู้แล้วว่าเราต้องออกกำลังกายนะเพื่อนเราออกกำลังกายเราได้กับตัวเองด้วยเลือดลมสูบฉีดหน้าตาเราก็จะแบบดูเด็กนะแต่ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเราก็จะดูแก่นะเพื่อนจริงๆแล้วสุขภาพเราก็จะแย่นะเพื่อนๆบางคนบอกทำไมคนบางคนออกกำลังกายแล้วก็ยังสุขภาพแย่อันนั้นคือว่าออกกำลังกายอย่างเดียวคือไม่กินอาหารเสริมไงไม่กินอาหารที่ดีและมีประโยชน์เห็นไหมเพื่อนๆบางคนว่า ฉันเห็นเบยผู้ไอ้คนนั้นอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะออกกำลังกายฉันเห็นเป็นโรคตายไปหลายคนแล้ว เมื่อก่อนไม่รู้เนาะ มันคิดตามเขาไงเนาะมันออกกำลังกายแล้วมันก็ตายเหมือนกันมันก็เป็นโรคเยอะอ้าวพอมาอยู่เครือ PGP นะคะเขาจะมีการเขาจะมีกลุ่มให้ข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็ไปศึกษานะพอถึงเวลาเขาก็เรียกเรานะคะเราก็เรียกเรานี่นะเขาเข้าไป ศึกษาความรู้กันในกลุ่มช่วงประมาณ 2 ทุ่มหรืออะไรใช่ไหมเราก็ไปศึกษาอ๋อใช่เราไม่ได้ทานอาหารเสริมเพื่อนเราไม่ได้ทานอาหารดีๆเรากินแต่ผัก เรากินแต่โอ้ยเรากินแต่ของที่แบบมันไม่โอเคไงเพื่อนๆแล้วเราไม่ได้เสริมเข้าไปอย่านึกว่าเรากินพวกไก่อะไรพวกเนื้อหมูเนื้ออะไรแล้วเราจะได้โปรตีนครบไอ้นั้นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ล้วนๆเลยแต่อันนี้มันเป็นโปรตีนจากพืชแล้วก็ถั่วนะคะโดยใช้ระบบไฮโดรไลซิสสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลยนวัตกรรมมาจากเนเธอร์แลนด์นะคะเครื่องจักรมาจากเนเธอร์แลนด์บริษัทมีตัวตนนะคะแล้วก็มีรางวัลการันตีเรียบร้อยเลยเราได้ว่าใช่แล้วเลยที่มันตายกันที่เขาตายกันเสียชีวิตอะที่เขาเสียชีวิตกันไปนะก็เพราะว่าเขาไม่ได้ทานอาหารดีๆอาหารเสริมเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เขาสุขภาพแย่ออกกำลังกายเพื่อนๆคะไหนก็ร่างกายไม่ดีอยู่แล้วเซลล์ในร่างกายมันก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วไปวิ่งเลยเพื่อนๆจริงๆแล้วข้อเข่าพลิกเปล่าๆแล้วคะล้มเปล่าๆแล้วเพื่อนอยู่บ้านดีกว่านะถ้าไม่ทานอาหารเสริมตอนนี้นะคะแม่โดนัทนะคะโดนัทก็บอกว่าเมื่อก่อนแม่ก็เนี่ยแม่ก็ออกกำลังกายแม่เหนื่อยมากเลยแม่ไม่มีแรงอ้าวแม่ไม่ต้องไปออกหรอกถ้าแม่ไม่กินอาหารเสริมไม่เชื่อลูกนี้แม่ไม่ต้องไปเลยไปให้เหนื่อยไปให้เจ็บเข่าเปล่าๆนะแม่ทานโปรตีนทานโกลโปที่ลูกบอกนะก็ทานคอลลาเจนไอ้นี่ของแม่นะเพราะเรารู้ว่าแม่เราเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆบางคนว่าอุ้ยจัดเยอะจังไม่ใช่นะเพื่อนๆเราค่อยๆรักษาไปทีละโรคเจ็บข้อเข่าเราก็ไปคอลลาเจนกับแคนแม็กนะคะแคนแม็กนะช่วยเรื่องข้อเข่านะคะสมานข้อเข่าข้อต่ออะไรอย่างนี้นะเราก็ดูนะก็ให้แม่ดูนะทานเรื่อยเมื่อก่อนแอนตี้อคติมากเลยเดี๋ยวนี้คือกินแบบหมดแล้วลูกเมื่อก่อนนะหมดก็ไม่บอกแม่กินกี่เม็ดเม็ดเดียวแม่ไม่ได้เม็ดเดียวไม่ได้แล้วแม่กินอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้ารักลูกแม่ต้องกินนะเราแม่คนเดียวใช่ไหม ดีอย่างที่ตอนนี้แม่ไม่ดื้อเมื่อก่อนแม่ดื้อแล้วก็หัวแข็งมากแล้วก็เป็นคนแบบโอ้ยบอกตรงเลยเดี๋ยวนี้คนละคนเลยเป็นคนอารมณ์ดีทั้งยิ้มทั้งหัวเราะทั้งพูดอะไรแบบบวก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 อะเพื่อนๆค่ะแม่โดนัทดีขึ้นมากเลยนะบอกตรงเลยนะดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็โดนัทว่าแม่นะถ้าแม่ไปออกกำลังกายนะถ้าแม่ไปออกกำลังกายสนามกลางตอนเช้านะคือขอร้องเลยแม่ต้องกินโปรตีนนะถ้าแม่ไปแล้วแม่ไม่กินโปรตีนนี่คือข้อของแม่ไปนะไปพร้อมกับการออกกำลังกายนะไปทำร้ายร่างกายทำไมแม่กินตัวนี้เสริมเข้าไปเพราะมันจะช่วยนะตัวนี้ก็จะช่วยคือว่าให้เรามีกล้ามเนื้อให้เรามีแรงในการออกกำลังกายเยอะขึ้นนะเพื่อนๆตัวนี้จริงๆเลยจัดไปโดนัทไม่ค่อยอยากจะขายของโดนัทขายสุขภาพมากกว่านะแต่บางคนว่าฉันไม่เชื่อเธอหรอกเธออยากขายของมากกว่าใครมั่งที่ไม่อยากขายของโอเคนะคะคือของเราอยากขายเพื่อให้เพื่อนๆไปดูแลสุขภาพเมื่อเพื่อนๆร่างกายดีขึ้นโดนัทรู้สึกภาคภูมิใจแล้วดีใจมากเลยนะคะสินค้าของโดนัทไปตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนนะคะ นะคะเพื่อนๆเบื่อไหมที่ฟังโดนัทรอบดึกนะคะก็มาบอกเพื่อนๆกันนิดๆหน่อยๆนะคะโดนัทบอกฝากไว้เลยนะคะให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะเรานะคะอย่านึกว่าเราอายุน้อยนะคะหรือว่าเราอายุมากแล้วเราอายุน้อยเราไม่ออกกำลังกายหรือเราอายุมากแล้วช่างมันเถอะเดี๋ยวก็ตายเองไม่เอานะไม่เอานะกินกินไปเถอะเดี๋ยวก็ตายเองไม่เอานะไม่เอานะคะมันคือก่อนจะตายมันทรมานนะเพื่อนๆมันทรมานมันเจ็บมันกินข้าวไม่ได้มันโอ๊ยลุกขึ้นไม่รอดเป็นลูกหลานต้องมาดูแลแล้วลูกหลานก็ไม่ได้ทำงาน เราก็ คนป่วยก็ต้องนั่งคิดนะแล้วก็จะไปเร็วด้วยนะคะคนป่วยก็เครียดคนดูก็เครียดนะคนดูแลก็เครียดเดี๋ยวเราจะทิ้งได้ไงพ่อเราแม่เราพี่น้องเราบางทีเขาไม่มีใครดูแลเราก็ต้องดูแลแล้วเราก็ต้องทำงานแล้วมันก็ผลกระทบจากการทำงานอีกพอเรามาดูแลคนป่วยงานก็ไม่ได้ทำเงินก็ไม่มีค่ะรายได้ไม่ต้องเสียดายนะเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายเงินเลย จริงๆบางคนบอกว่าฉันไม่มีเงินที่จะกินอย่างเงี้ยกินทีละนิดนะเรามีกำลังซื้อตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นไปก่อนเอาตัวหลักๆไปก่อนเลยแนะนำว่าอย่าทันให้เป็นโรคก่อน กินป้องกันไปก่อนเสริมสร้างร่างกายไปก่อนนะคะอย่าทันให้เป็นโรคพอเป็นโรคแล้วเราต้องรักษาเยอะพอรักษาเยอะแล้วก็บอกว่าทำไมจัดให้เยอะจังอยากได้เบี้ยหรือไม่ใช่นะถ้าไปโรงพยาบาลนะหมอจัดยาเท่าไหร่นะคุณนะคุณกินไอ้นี้นะกินไอ้นั่นนะกินไอ้นั่น จัดเข้าไป 4-5 พันควักนะคะเป็นหมื่นก็มีนะ เราต้องจ่ายนะแต่นี่เรากินนะ คือกินแล้วมันดีนะเพื่อนๆกินแล้วมันตอบโจทย์เลยเพื่อนๆก็เข้าไปดูเลยนะคะศึกษาหาข้อมูลก็ได้คือคำว่า PGP นะเพื่อนๆไม่เชื่อโดนัทนะหรือว่าเพื่อนๆถูกจริตหรือถูกใจชอบใครนะคะ ที่เพื่อนๆฟังแล้วถูกจริตกับฉันฉันอยากมาให้เธอดูแลจังเลยก็ไปสมัครกับเขาได้นะโดนัทใจกว้างนะโดนัทไม่ได้อะไรบางคนก็แค่ทักมาถามโดนัทแล้วก็ไปกับคนอื่นโดนัทก็ไม่ว่านะคือเราต้องใจกว้างเราก็คิดบวกแล้วบางทีเขาอาจจะชอบคนนั้นเหมือนกับเราเห็นผู้ชายสองคนเอ้ยตัวนั้นหล่อเอ้ยไม่ใช่คนนั้นหล่อจังชอบแต่บังเอิญเขาไปชอบเพื่อนเราอะไรแบบนี้นะคะมันก็แบบนั้นแหละเราก็ต้องใจกว้างนะคะโดนัทก็ใจกว้างนะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะส่วนมากโดนัทบอกเลยว่าโดนัทจะมีเคสผู้ป่วยแล้วก็คนสูงวัยมีอายุนะคะสำหรับสายออกกำลังกายโดนัทต้องออกกำลังกายให้เพื่อนๆเห็นก่อนใช่ไหมเพื่อนๆถึงจะรู้ใช่ไหมแต่โดนัทเคยออกกำลังกายแล้วมันตอบโจทย์จริงนะคะเพื่อนๆมันผอมลงจริงแล้วมันสวยขึ้นด้วยมันสุขภาพดีด้วยนะคะสวัสดีนะคะน่าหยิกจมูกอ๋อสวัสดีนะคะพี่ปูนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ นางพญามาแล้วนะก็ต้องไปนะมาทวงบัลลังก์นะ เดี๋ยวก็ต้องไปนะสวัสดี คุณกล้วยแขกนะคะชื่อน่ารักจังเลยกล้วยแขกจ้า น่าจะขายกล้วยแขกน่าขายดีนะคะโดนัทแซวเล่นนะคะอย่าโกรธนะคะถือนี่ไปมาเอาปิดท้ายนิดนึงนะคะปิดท้ายนิดนึงเพื่อจุดประสงค์ของโดนัทมาวันนี้ก็เพื่อที่จะมาแจกเสื้อออกกำลังกายอุ้ยสวยวิงสวยวิงนี่ทานคู่กับโปโปสายออกกำลังกายสายรักสุขภาพไม่ต้องกลัวนะคะนี่ย้ำหลายรอบนะชอบย้ำนะคะเหมือนเราเรียนหนังสือเราต้องย้ำนะไม่ย้ำไม่จำนะคะไม่ย้ำไม่จำนะคะนี่นี่แจกกันไปเลยนะเพื่อนๆเอามาเลยนะมีไม่กี่ตัวนะคะเดี๋ยวโดนัทก็ซื้อมาอีกรอบไว้ออกกำลังกายตัวนี้มีคนเอาแล้วฉันชอบมากเลยนะแต่ว่าโอเคนะคะตัวนี้นะคะเอาละค่ะซื้อโกโปร1กระปุกนะคะโดนัทแจกให้ไปนะคะเราได้มานะวันนี้โดนัทขายโกโปรหมดไป10กระปุกแล้วนะคะเพื่อนๆ10กระปุกเลยจริงๆไม่ได้โกหกจะแชร์ยอดเงินเขาก็บางคนเขาก็ไม่ได้โอเคนะคะว่ามาแชร์ยอดเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกผ่านทางนี้เราไม่โกหกนะโดนัทมีไอ้ไข่นะไอ้ไข่ไม่ชอบคนโกหกนะคะไอ้ไข่นะแล้วก็ไอ้ไข่นะหรือว่าไม่ได้เลยเอามาบูชาเอามาอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้นะคะไอ้ไข่มาแรงทางใต้นะเพื่อนเขาไอ้ไข่ไม่ชอบคนพูดโกหกคนไม่รักษาคำพูดคนไม่มีสัจจะนะคะนี่โดนัทก็ขายไปแล้ววันนี้หมดไป10กระปุกแล้วนะคะของโดนัทเพิ่งมาหมดไปแล้วโดนัทก็คืนกำไรให้ลูกค้าโดยการที่ว่าเราได้มาแล้วเราต้องแจกเพื่อนบ้างนะคะโดนัทก็มาแจกสายออกกำลังกายนะ ถ้าสมมติสายคนที่ชอบผิวขาวก็ทักโดนัทมานะเดี๋ยวโดนัทก็ให้ก็ได้นะคะให้กูต้าเป็นหนึ่งกระปุกนะคะให้เป็นหนึ่งกระปุกเลยด้วยกันคู่ตัวนี้สำหรับคนผิวขาวผิวขาวนะคะมีไม่เยอะนะหมดเลยใกล้จะหมดแล้วบอกตรงเลยใกล้จะหมดแล้วก็แจกความสวยความสาวไปให้กันไปเลยนะคะใครชอบแบบไหนโอเคนะคะนี่ ให้กันไปเลยนะคะมีไม่เยอะแล้วนะกูต้าโดนัทก็มีไม่เยอะแล้วแจกกันไปนะคะเอาละค่ะค่ำคืนนี้นะคะโดนัทก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะไว้เจอกับโดนัทใหม่นะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่เบื่อนะก็กดติดตามโดนัทได้นะคะเพราะว่าเวลาโดนัทไลฟ์ก็ติ้งโอ้ยโดนัทไลฟ์แล้วก็เข้ามาดูกันหน่อยนะคะเอาละค่ะวันนี้โดนัทก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ